แรงงานเขมรเดือดให้คนไทยทวงบุญคุณ ทวงสิทธิ์จากคนไทย บอกว่าคนไทยใช้อะไรคิด ทุกวันนี้ประเทศไทยเจริญได้เพราะคนชาติอื่นมาสร้างสามาพัฒนาให้ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง สะพานลอยต่างๆ คือฝีมือของคนต่างด้าว คนไทยควรมีจิตสำนึก
คุณเอาสมองส่วนไหนมาคิด คุณเอาสมองส่วนไหนมาคิดนะ บ้านที่สร้าง ที่คุณมีบ้านอยู่ทุกวัน ก็แรงคนต่างด้าว ถนนเส้นทางแต่ละเส้น ก็ใช้แรงคนต่างด้าว เพราะว่าคนอยู่ในประเทศไทยเป็นคนไทยกันเอง ไม่ชอบงานหนัก ชอบงานสบายๆ
สบายดี สวัสดีครับ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมครับพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอของบ่าวนุ คือวันนี้นะครับผม บ่าวนุอยากให้ดูเนาะว่าเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวลาวบางคนบางกลุ่มนะครับ หรือพี่น้องชาวเมียนมานะครับเนาะ บางคน และพี่น้องชาวเขมรหรือชาวกัมพูชานะครับผม ที่บางคนบางกลุ่มออกมาเรียกร้องนะครับผมเนาะ สิทธิ์จากพี่น้องฝั่งไทย เหมือนล่าสุดแล้วครับพี่น้อง แรงงานหรือว่าพี่น้องชาวเมียนมานะครับผม อยากได้อยากมีนะครับผม สิทธิ์ในประเทศไทยนะครับ เหมือนทวงบุญคุณจากคนไทยเนาะ พอคนไทยไล่กลับบ้านก็ไม่พอใจนะครับผม บอกว่าบางคนก็บอกว่าคนต่างด้าวมาสร้างถนนให้ คนไทยใช้อันนี้ส่วนไหนนะครับผมเนาะ บอกว่าที่บอกว่าเหมือนจะแบบทวงบุญคุณแล้วครับพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวนุก็จะไม่ขอพูดนะครับ เหมือนทวงบุญคุณพี่น้องฝั่งไทย บอกว่าคนไทยใช้อะไรคิด อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ มุมมองที่บ่าวนุอยากมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน บอกเหมือนประมาณว่าพี่น้องชาวเมียนมานะครับผม หรือว่าพี่น้องชาวกัมพูชาเนาะ บางคนบางท่านก็ออกมาทวงสิทธิ์ต่างๆ ที่มาเรียกร้องสิทธิ์เนาะครับพี่น้องเนาะ เหมือนสำคัญตัวเอง เหมือนคนนี้นะครับผมเนาะ หนุ่มเขมรท่านนี้บอกว่าคนไทยใช้อะไรคิดนะครับผม มาทวงสิทธิ์ต่างๆ บอกว่าถนนหนทางนะครับเนาะ แผ่นดินของคนไทยคือเหมือนจะพัฒนาต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง สะพานลงสะพานลอย เป็นฝีมือของแรงงานต่างด้าว นั่นก็คือประเทศของเขานั่นเองครับ ซึ่งมาไม่ว่าจะเป็นคนเมียนมานะครับผม คนกัมพูชาเนาะครับเนาะ แต่ว่าพี่น้องลาวเราอาจจะมีอยู่ครับ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าคนเมียนมากับคนกัมพูชานะครับ เกี่ยวกับการทำงานก่อสร้างนะครับเนาะ อันนี้จะขอพูดตรงๆ แต่ครับผม บ่าวนุอยากมาให้ดูประเด็นนี้ คือเขาสำคัญตัวเองนะครับเนาะ สำคัญตัวเองมากไป บางคนบางกลุ่มก็เหมือนจะคิดว่าตัวเองมาสร้างถนนนะครับพี่น้อง มาเหมือนมารับจ้างมาสร้างถนนหนทางต่างๆ แต่ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่พี่น้องไทยนะครับ จ้างคุณมาทำนะครับ เขาไม่ได้ให้คุณมาทำงานให้ฟรีๆ คุณนั่นแหละควรจะใช้ความคิดหรือว่าใช้สมองของคุณคิดก่อนว่า สิ่งที่เขามอบงานให้คุณนะ มันเกินพอแล้วครับพี่น้อง คนไทยไม่ได้ร้องขอให้พวกคุณเข้ามานะครับผม ทั้งแรงงานต่างๆนะครับพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาแล้วมาเรียกร้องสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานอะไรก็ช่าง ถ้ามาแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนลาวเราก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามาแล้วมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ บอกพวกคุณเลยนะครับผม บอกว่า บ่าวอนุจะพูดเลยว่า พวกคุณแม้ที่อย่าคิดเลยนะครับผมเนาะ พี่น้องชาวลาวอย่าคิดแม้ที่จะมาเรียกร้องข้อหนึ่งก็ตามนะครับ อย่าคิดเลย การที่เฮามาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานทุกเชื้อชาติ อันนี้บ่าวอนุจะขอเหมารวมเลย แรงงานต่างๆเนาะที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ คนไทยนะครับผมเนาะ ต้อนรับขับสู่ มอบงาน มอบเงิน มอบการงานที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมาทำงานนะครับ ถือว่ามาเฮ็ดงานบ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง คนทุกชนชั้น ทุกเชื้อชาติ คนไทยไม่เคยว่าร้ายนะครับผมเนาะ คนไทยไม่เคยรังเกียจ คุณจะเรียนหรือไม่เรียนนะครับ ขอแค่คุณมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนาะ มาแล้วคุณทำงานให้เขาได้นะครับเนาะ เขาไม่เคยถามว่าคุณจบชั้นอะไร คุณอ่านภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่ว่าพี่น้องชาวไทยบางคนเหมือนหนุ่มกัมพูชาท่านนี้บอกว่าคนไทยไม่สู้งาน คนไทยไม่ทำงานหนักนะครับพี่น้อง คนไทยตามจริงนะครับผม เขามีสิทธิ์เลือกกว่าเราเยอะนะครับเนาะ เวียกงานหลายๆสิ่งที่สามารถคนไทยทำแล้วได้เงินเยอะกว่าแรงงาน หรือว่าคนไทยทำงานที่สบายแล้วเขาได้เงินเยอะกว่าเรานะครับผม คนไทยก็มีสิทธิ์เลือก คุณอย่ามองว่าเขาไม่สู้งานนะครับ ถ้าคนไทยไม่สู้งาน คนไทยไม่ฉลาดพอ เขาไม่สามารถจ้างงานคุณได้นะครับผม คนไทยเขามีหัวคิดนะครับ เขาเรียนสูง เขาจบสูง เขาสามารถนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ออกแบบโครงสร้างต่างๆ ออกแบบเขียนแบบนะครับ เขาก็ได้เงินนะครับ แบบหนึ่งหรือว่าออกแบบงานหนึ่งครั้ง เขาก็เยอะกว่าเงินเดือนพวกคุณ บางครั้งทั้งเดือนนะครับผม หรือทั้งปีเลยก็ได้นะครับ เอาจริงนะ คือเรียนเกี่ยวกับเคหะนะครับพี่น้อง การวางโครงหรือว่าการออกแบบเรื่องการก่อสร้าง โอ้โห บอกเลยว่าเงินเดือนแพงนะครับ บ่าวนุมีพี่ชายนะครับเนาะ เป็นลูกของลุงนะ เขาเรียนเกี่ยวกับเคหะ เกี่ยวกับการออกแบบนะครับผม ออกแบบโครงสร้างของการก่อสร้างต่างๆ ผมบอกเลยว่าแพงนะครับพี่น้องเนาะ แพง แล้วก็แบบต้องเรียนเก่งถึงจะออกแบบได้นะครับ คือคำนวณทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับผม คือตัวอย่างว่าบ่าวนุจะสร้างเกี่ยวกับ จะสร้างบ้านนะครับผมคือจ้างนักออกแบบมาออกแบบให้นะครับเนาะ เกี่ยวกับจะเอารวงกว้างรวงยาวเท่าไหร่นะครับผม แล้วต้องเอาแบบเหมือนสร้างตรงนี้เสียปูนเสียเหล็กเท่าไหร่ ต้องให้มันเป๊ะเลยครับผม นี่คือการออกแบบเกี่ยวกับบ้าน บ่าวนุเรียกว่าเรียนเคหะนะครับ แต่อยู่ประเทศไทยน่าจะเกี่ยวกับวิศวกรรม หรือว่าวิศวกรเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับผม อันนี้คือมุมมองหนึ่งที่บ่าวนุอยากบอกเลยว่า คนไทยเขาฉลาดกว่าเราเยอะ เขาเรียนสูงกว่าเราเยอะ เขาสามารถใช้สมองของเขานะครับพี่น้อง สามารถคลิกหรือว่าสามารถเขียนแบบแล้วก็ได้เงินแล้วนะครับผม และเขาก็เป็นนายจ้างเรานะครับเนาะ เฮาเหมือนเฮามาอาศัยเพิ่นนะครับพี่น้อง มาอาศัยบ้านเพิ่นยังบ่พอ ยังมาอยากได้สิทธิ์ อยากทวงสิทธิ์จากเพิ่น แต่ลืมไปว่าเราเป็นแค่ผู้อาศัยนะครับ เราไม่ใช่เจ้าของประเทศนะครับ เพิ่นให้อาศัยส่ำนี้ครับเนาะ คนไทยนะครับผมเนาะ ให้อาศัยแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับพี่น้อง เหมือนเรื่องราวเนาะที่นี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องชาวเมียนมานะครับเนาะ ที่ออกมาอยากได้บางครั้งนะ อยากมีสิทธิ์ใบบัตรสีชมพูใบเดียวก็สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ หรือสามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต่อ หรือไม่ต้องเปลี่ยนเล่มใหม่นะครับ คืออยากได้มีบัตรสีชมพูใบเดียวก็สามารถทำงานได้หลายปีอะไรประมาณนี้ครับพี่น้อง คือนี่แหละครับ การที่มาเรียกร้องนะครับเนาะ เหมือนแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ มัน บ่าวนุอยากให้คิดดูว่า เรามาเรียกร้องสิทธิ์ในบ้านคนอื่น เราไม่มีความละอายบ้างหรอครับ คือบ่าวนุตัวอย่างแหละ คือบ่าวนุบอกไปแต่ละเทื่อนะครับ ว่าการที่เฮามา เหมือนอยากได้นู่นอยากได้นี่ในครอบครัวของคนอื่นนะครับ แต่เราลืมไปว่าเราไม่ใช่ลูกใช่หลานของเขา และบ่าวนุจะกล้าเรียกร้องหรือเปล่านะครับ เหมือนเราไม่ใช่ครอบครัวของเขา แต่เรามาอยากได้สมบัติของเขา มันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเนาะ นี่นะครับพี่น้องเนาะ ไม่ต่างอะไรจากพี่น้องชาวเมียนมานะครับ ที่มาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ นี่แหละครับผม บอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับพี่น้อง เหมือนพี่น้องแรงงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุกเชื้อชาติ อันนี้บ่าวนุจะเจาะจงเลยว่าทุกเชื้อชาตินะที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มาเหมือนไม่พอใจนะครับเนาะ ทำงานให้คนไทยแล้ว คนไทยไม่ได้ขอร้องให้พวกคุณมานะครับผม คือไม่ได้ขอร้องให้แรงงานต่างชาติหรือแรงงานต่างด้าวทุกคน คนไทยไม่ได้เรียกร้องนะครับผม คือใครมานะครับเนาะ ใครมาทำงานแล้วคนไทยพร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องของค่าแรงนะครับ บอกเลยว่าไม่มีประเทศใดในโลกหรอกครับพี่น้องที่จะสามารถรับแรงงานได้หลายๆครับ บ่ว่าจะเป็นแรงงานทุกชนชาติ ทุกชนชั้นนะครับ คนไทยให้โอกาสครับผม มาแล้ว คนไทยพร้อมให้โอกาสให้พื้นที่การทำงาน แต่ยังไม่พอใจบางคนนะ นี่แหละครับผมเนาะ เวลาคนไทยใจดีนะครับ ก็ชอบออกมาแซะ ออกมาบูลลี่ ออกมาด่าคนไทยนะครับ ออกมาให้คนไทยทำเสียความรู้สึกนะครับ พอคนไทยเอาจริงนะครับเนาะ พอคนไทยเรียกร้องหน่อย พอคนไทยเอาจริง เจ้าหน้าที่จับกลับประเทศก็มาโบยนะครับผม คือตอนนี้นะครับ ไม่ว่าแรงงานประเทศใดนะครับ ที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย คนไทยก็ไล่กลับหมดนะครับผม เพราะว่าไม่ได้เหมือน เข้ามาหากินโดยที่ไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศไทยนะครับพี่น้อง ถ้าไผมาทำงานแล้วเฮ็ดบัตรนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรใบอนุญาตทำงาน หรือว่า MOU ต่างๆ ล้วนแต่คนไทยก็ได้จากภาษีตรงนั้นนะครับพี่น้อง ที่มาแล้วนะครับ ได้เงินจากตรงนั้นที่ทำบัตรให้ แล้วก็ได้ภาษีจากคนชาติอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนลาว คนเวียดนามนะครับเนาะ คนกัมพูชา คนพม่านะครับผม ที่เข้ามาแล้วนะครับ ได้เสียภาษีตรงนี้ เราก็ทำงาน เราก็ได้เงินนะครับ เราก็เห็นจุดนี้นะครับผม ที่เรามาทำงานบ้านเขา เราก็ได้เงินจากเขา แต่เรายังมาเรียกร้องสิทธิ์แบบเหมือนประมาณนี้นะครับ ที่บอกว่าทุกสถานที่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าหลายๆ สถานที่นะครับ ที่แรงงานนะครับ มาสร้างให้ มาทำให้ แต่ลืมไปว่าพี่น้องฝั่งไทยไม่ได้ให้คุณมาทำฟรีๆ ไม่ได้เหมือนทำให้ฟรีๆ ครับพี่น้อง คนไทยไม่ได้ให้คุณมาทำฟรีๆ นะครับ คือจ้างงาน เอาสมมติว่าบ่าวนุ ตัวอย่างว่าบ่าวนุเกี่ยวกับสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับผมเนาะ บ่าวนุบอกให้คนมาสร้างให้ แต่พอบ่าวนุจ้างเขาแล้วเขาทำไม่เสร็จแล้ว บ่าวนุจ้างเงินไปนะครับผม เขามาทวงสิทธิ์ มาทวงบุญคุณกับบ่าวนุ อันนี้จะได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม คือบ่าวนุจ้างเขามาทำงานนะครับ มาเรียกร้องเหมือนคนทำให้เสร็จแล้วมาเรียกร้องบอกว่า บ่าวนุลืมบุญคุณผมนะ ผมสร้างบ้านให้คุณ แบบนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า พี่น้องเนาะ คิดเบิ่งกันว่าสิ่งที่แรงงานบางคนบางกลุ่มมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ ว่าพี่น้องฝั่งไทยเป็นแนวนั้นแนวนี้เนาะครับเนาะ แต่ลืมไปว่าเฮามาอาศัยบ้านเพิ่นอยู่ เฮามาอาศัยจมูกเพิ่นหายใจ แต่ยังมาเก่งกับบ้านเพิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้แหละครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งกับในมุมมองของแรงงานชาติอื่นนะครับผม หรือว่าแรงงานทั่วไปนะครับพี่น้อง ที่ออกมามีปากมีเสียงก็คือนี่นะครับ แรงงานเขมรท่านนี้นะ ที่ออกมาปากดีปากเก่ง นี่นะครับเนาะ มุมมองหนึ่งที่อยากให้เบิ่งว่า คนไทยใจดีนะครับผมเนาะ มอบโอกาสให้ แต่คนชาติอื่นเขาเจ้าบ่สำนึกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ แต่ว่าผิดพลาดประการใดบ่าวนุขออภัยนะครับผม คืออยากจบแล้วครับพี่น้องกับเรื่องราวของแรงงาน แต่มันจบไม่ได้ เพราะว่าเหมือนบ่าวนุแบบเห็นแล้วมันเจ็บใจนะครับผม ที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับ กะบ่ไหวครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามาหาเงินแล้วยังสิมาทวงบุญคุณนั่นนี่นะครับผม มาทวงบุญคุณจากจุดที่เราขาดตกบกพร่อง ก็คือเรื่องงานเรื่องเงินครับ เฮามาหาเงินบ้านเพิ่น แต่เฮายังมาเหมือนทวงบุญคุณจากสิ่งที่เขามอบเงินมอบงานให้เรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอลาวาจากพี่น้องไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สบายดีครับ สวัสดีครับ